โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่าน สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สัปดาห์นี้ก็กลับมาพบกับคุณครูกบอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราจะมาเรียนกันในหน่วยอะไร ถ้าเด็กๆไม่ทราบไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคุณครูกบจะมีคำตอบมาให้เด็กๆค่ะ แต่วันนี้คุณครูกบมีการ์ตูนสนุกๆมาให้เด็กๆชมด้วย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปชมการ์ตูนก่อนดีกว่าค่ะ
มะลิจอมแก่นตอน กลางวันกลางคืน
จะมืดแล้วค่ะลูกกลับบ้านกันนะ
มะลิยังไม่อยากกลับเลยค่ะ
งั้นวันนี้เราอยู่เล่นที่นี่จนมืดเลยไหม
เย้
พ่ออยู่จนค่ำจะดีหรอ
เราอยู่ด้วยกันไม่มีอะไรหรอก อากาศวันนี้ก็สบาย ลมพัดเย็น
ฮ่า
คุณแม่ไม่อยากอยู่เหรอคะ
แม่กลัวยุงกัดนะลูก พอตกค่ำก็จะมีแมลงหลายๆชนิดมาเยอะแยะเลย
ตอนกลางคืนมีตัวอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวเราคอยดูกันนะ
คุณพ่อนกค่ะ นกเต็มเลย
นกพวกนี้ออกหากินตอนเช้า พอตกเย็นนกก็จะบินกลับรัง รังคือบ้านของนก กลับไปนอนหลับพักผ่อน พอแสงอาทิตย์ค่อยๆสว่างตอนเช้า นกก็จะลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วออกบินหากินตอนเช้า นกที่ตื่นเช้าจะเจอหนอนตัวโต ถ้านกตัวไหนนอนตื่นสาย หนอนก็จะไม่มีเหลือให้กิน
ทำไมล่ะคะ
ก็นกที่ตื่นแต่เช้าเอาไปกินหมดแล้วไงลูก
มะลิตื่นสายได้ มะลิไม่กินหนอนค่ะ
<laughs> แต่ถ้ามะลิตื่นสาย พ่อก็แย่งขนมที่คุณย่าเตรียมไว้ให้แต่เช้าเอาไปกินหมดนะ
คุณพ่ออ่ะ
ขนมที่เหลือจากใส่บาตรตอนเช้าไง พ่อกับแม่พูดเล่น ย่าเก็บไว้ให้มะลิกินคนเดียวจ้า
ฮิ
นอกจากนกที่ตื่นตอนเช้ายังมีสัตว์อีกมากมายเลยนะ รวมทั้งต้นไม้ด้วย
ต้นไม้นอนหลับด้วยเหรอคะ
ต้นไม้ก็ต้องการการพักผ่อนนะ มาลิดูดอกไม้พวกนี้นะ พอแสงอาทิตย์หายไป ดอกไม้ก็จะหูบกลีบลง
ดูพระอาทิตย์สิจะตกดินแล้ว
ตอนนี้ก็มืดแล้ว เป็นเวลาของดวงจันทร์ ดวงดาว แล้วก็สัตว์กลางคืน
ทำไมล่ะคะ
มีสัตว์มากมายออกหากินกลางคืน เพราะจะได้ไม่ต้องแย่งอาหารกัน แล้วก็สัตว์เหล่านี้จะหูไวตาไว มองเห็นได้ดีในความมืด
มีตัวอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่นค้างคาว นกฮูก นกฮูกก็จะอยู่ในโพรงไม้ ตามันโตมากๆ แสงสว่างทำให้มันแสบตา ตอนกลางวันนกฮูกก็จะนอนหลับอยู่ในบ้านของมัน พอพระอาทิตย์ลับฟ้า แสงค่อยๆมืดลง นกฮูกก็จะลืมตาตื่น ตาโตๆจะมองเห็นได้ดีในความมืด แล้วก็ออกหากิน
แล้วนกฮูกกินอะไรคะ
นกฮูกชอบกินหนูที่สุด หนูก็เป็นสัตว์หากินกลางคืนเช่นเดียวกัน พอเริ่มมืด เจ้าหนูก็ออกหาอาหารกิน มันก็จะเดินออกมา ถ้าเจ้านกฮูกเห็นแล้วก็ หนูโดนจับกินแน่นอน
มะลิดูสิแมลงมาเต็มเลย
คุณแม่ค่ะคุณแม่นั่นตัวอะไรคะ
ค้างคาวไง มันกินแมลงแล้วก็กินผลไม้สุกตามต้นไม้
มีตัวอะไรอีกคะที่ออกมาตอนกลางคืน
ก็มีทั้งกระต่าย งู เม่น เสือ หมาป่า กบ ลิงลม ชะมด อีเห็น โอ้ย อีกเยอะแยะมากมายเลยลูก
โห มะลิแทบจะไม่รู้จักซักกับตัว
เวลาที่เรากำลังนอนหลับ ก็มีอีกมากมายหลายชีวิตกำลังตื่น
แล้วทำไมคนเราไม่ตื่นกลางคืนล่ะคะ
จริงๆ แล้วแสงแดดมีประโยชน์มากนะ คนเราต้องใช้ประโยชน์จากแสงแดด เช่นทำให้เรามองเห็น ให้ความร้อน และทำให้ร่างกายแข็งแรง
แข็งแรงยังไงคะ
ก็แสงแดดมีวิตามินดีที่ทำให้กระดูกแข็งแรงไงลูก
ต้องแดดตอนเช้าๆกับตอนเย็นๆนะ ช่วงนั้นเหมาะกับการออกมาเล่นโดนแดดที่สุดเลย
แล้วตอนอื่นล่ะคะ
มันร้อนเกินไปลูก จะทำให้เราไม่สบายได้
นั่นนั่นพระจันทร์
เห็นกระต่ายบนดวงจันทร์ไหม
เจ้ากระต่าย มืดแล้วก็ออกมากับพระจันทร์
บ๊ายบายกระต่ายน้อย คืนนี้มะลิไปนอนก่อนนะคะ ฝากกระต่ายดูแลเพื่อนๆตอนกลางคืนด้วยนะ
บ๊ายบายค่ะกระต่าย
หลับฝันดีนะเด็กๆ
จากที่เด็กๆได้ชมการ์ตูน มะลิจอมแก่นตอนกลางวันกลางคืนไปแล้ว เด็กๆก็พอที่จะทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยอะไรเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะ กลางวันกลางคืน ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยกลางวันกลางคืน แต่ในวันนี้คุณครูกบจะมาสอนเด็กๆในเรื่องกลางวันค่ะ กลางวันคือระยะเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตกนะคะเด็กๆ พระอาทิตย์จะโผล่มาจากขอบฟ้าในทุกๆวันเลยค่ะเด็กๆ สัญลักษณ์ของเวลากลางวันก็คืออะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์นะคะ คือสัญลักษณ์ในเวลากลางวันค่ะเด็กๆ ลักษณะในเวลากลางวันนะคะ อากาศจะ ร้อน ท้องฟ้าจะแจ่มใสแล้วก็จะทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวได้อย่างชัดเจนเลยค่ะเด็กๆ ต่อมาค่ะเด็กๆ กิจวัตรในเวลากลางวันนะคะ หนึ่ง เด็กๆก็จะต้องตื่นนอน สอง อาบน้ำ สาม เตรียมตัวไปโรงเรียน แต่ในช่วงนี้สถานการณ์โควิด โรงเรียนก็ให้เด็กๆเรียนออนไลน์ที่บ้านใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะต้องตื่นนอน อาบน้ำ แล้วก็เตรียมตัวมาเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ และอีกหนึ่งอย่างก็คือเมื่อเด็กๆเรียนหนังสือเสร็จแล้วก็จะต้องไปเล่นสนุกสนานกับเพื่อนๆใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็คุณครูจะมาบอกประโยชน์ในเวลากลางวันค่ะเด็กๆ ประโยชน์ในเวลากลางวัน กลางวันเนี่ยเราจะมีแสงสว่างใช่ไหมคะ แสงประโยชน์ของแสงแดดก็คือหนึ่งเมื่อเวลาคุณพ่อคุณแม่ของน้องตากเสื้อผ้า เราเวลาเราตากเสื้อผ้าเราต้องตากที่ไหนคะ เราก็ต้องตากกลางแดด เมื่อเด็กๆตากกลางแดดแล้ว เสื้อผ้าน้องก็จะแห้งเร็วใช่ไหมคะ ต่อมาจะทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีเลยค่ะเด็กๆ แล้วก็จะเป็นวิธีการถนอมอาหารอีกหนึ่งอย่างเลยค่ะ เช่นเราจะเอากล้วยไปตาก จะเอาปลาไปตากหรอสิ่งเหล่านี้ก็จะได้เก็บเอาไว้นานๆเลยนะคะเด็กๆ และประโยชน์อีกหนึ่งอย่างของแสงแดดนะคะ นำแสงแดดไปผลิตไฟฟ้านั่นเองค่ะเด็กๆ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโซลาร์เซลล์ค่ะเด็กๆ กิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ วาดภาพระบายสีภาพดวงอาทิตย์มาคนละหนึ่งภาพ โดยให้เด็กๆวาดภาพดวงอาทิตย์ลงในกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษสมุดก็ได้นะคะ แล้วก็เขียนแล้วก็เขียนด้วยว่าพระอาทิตย์และอย่าลืมเขียนชื่อเด็กๆลงใต้ผลงานด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายภาพมาโชว์คุณครูกบด้วยนะคะ ก่อนที่จะจบกิจกรรมในวันนี้นะคะ ช่วงนี้อากาศก็ยังแปรปรวนนะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เวลาออกไปไหนอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งและหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ เด็กๆ คุณครูกบขอจบบทเรียน กลางวันในหน่วยกลางวันกลางคืน ในวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในวันต่อไปค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกที